วันนี้ผมพาเด็กๆ มานั่งเรือชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นการนั่งเรือชมวิวครั้งแรกของเด็กๆ นั่งเรือจากท่าเรือไอคอนสยามไปวัดอรุณราชวราราม แล้วก็ในวิดีโอนี้ผมได้ลองเอากล้อง ZV-1 นะครับมาลองทดสอบถ่ายวิดีโอท่องเที่ยวแบบครอบครัวนะฮะว่ายังน่าใช้อยู่ไหมในปี 2023 เด็กๆดูตื่นเต้นกับเรือลำเล็กลำใหญ่แล้วก็วิวริมน้ำของที่นี่มากเลยนะครับ วิดีโอทั้งหมดผมใช้ Auto ISO นะครับใช้ชัตเตอร์ 50 แล้วก็ค่า F ปล่อยให้ไหลเลยนะ แล้วก็ White Balance ผมก็ตั้งแบบ auto ด้วยนะครับ เพราะว่าอยากให้มันง่ายๆ ตอนนี้เรานั่งเรือผ่านมาที่สะพานพุทธแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนครับลุงเดินออกไปได้ด้วยเหรอ ตอนที่เด็กๆเดินลงเรือผมก็แอบเสียวนิดนึงนะครับ ในวันที่เราไปมีทั้งนักท่องเที่ยวจีนและรัสเซียเยอะมากนะครับ หลังจากที่โควิดพวกเราแทบไม่ค่อยได้ไปไหนเลย ดูบรรยากาศกลับมาสดชื่นและคลึกครื้นเหมือนเดิมอีกครั้งนะ สำหรับพี่ทะเลที่โตแล้วดูไม่ค่อยตื่นเต้นกับวัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าน้องไทเลอร์เนี่ยตื่นเต้นมาก บันไดทางขึ้นของวัดนะครับค่อนข้างชันมากเลยนะ ยังไงถ้าพาเด็กๆขึ้นไปเนี่ยก็ระวังกันด้วย ขอบคุณที่ดูมินิรีวิวกล้อง ZV-1 ในปี 2023 ของเราจนจบนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการติดตามวิดีโอใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ